สองวันหลังจากประกาศกฎกระทรวงเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างในกลุ่มสุราชุมชน <appoint. S 1> ที่อยู่ในจังหวัดต่างๆนะคะเท่าที่สอบถามเท่าที่สำรวจพูดคุยเนะะี่ยค่ะกลุ่มสุราชุมชนอาจจะยังไม่ได้สนใจหรือว่าตื่นตัวกับความเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎหมายเท่าไหร่นักนะคะบางส่วนก็มองว่ามีข้อดีอยู่บ้างเพราะว่าเป็นการลดขั้นตอนเรื่องเอกสารแต่ว่าสิ่งสําคัญที่สุดที่กลุ่มนี้เรียกร้องคือต้องการจะให้มีการลดการเก็บภาษีค่ะ สุราแช่ชุมชนหรือว่าเหล้าสาโทนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มตะกัวป่าสาโทไทยอยู่ในอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะคะเริ่มผลิตสุรากลั่นชุมชนหรือว่าสุราขาว40ดีกรีและวก็เหล้าสาโทมาตั้งแต่ปี2544ขนาดกำลังการผลิต65ลิตรต่อวันมีไรายได้เข้าชุมชนปีละ2 0 0 0 0 0บาท ประธานกลุ่มบอกว่ากฎกระทรวงฉบับใหม่เป็นเรื่องดีค่ะเพราะว่าเปิดโอกาสให้เพิ่มกําลังการผลิตได้ช่วยเพิ่มกําลังการผลิตทันต่อความต้องการของลูกค้าแน่นอนซึ่งผลิตภัณฑ์ของกลุ่มไม่ได้มีหน้าร้านนะคะแต่ว่าจะผลิตตามคําสั่งซื้อหรือว่าออเดอร์ของลูกค้าค่ะว่าน่าจะทําให้วิสาหกิจชุมชนหรือว่าโรงงานเล็กๆนี่เพิ่มกําลังผลิตได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าผมได้ยินข้อสุดท้ายว่า ในเรื่องการข้อสุดท้ายหรือเปล่าในเรื่องการให้อนุญาตว่าวันหนึ่งจะกันได้เท่าไหร่โรงงานวิสามีพิพิธณ์แต่ก่อนอนุญาตให้แค่ห้าแรงม้าเนาะแต่เดี๋ยวนี้อนุญาตให้เครื่องถึงห้าสิบแรงม้าแล้วก็เพิ่มคนงานได้เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะตัวนี้ครับแต่ก่อนได้เจ็ดคนนะครับเจ็ดคนครับ สิ่งที่เป็นอุปสรรคของกลุ่มนี้นะครับก็คือการเสียภาษีซ้ำซ้อนทั้งการขายส่งขายปลีกรวมไปถึงการเสียภาษีรายปีซึ่งถือเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงครับจึงอยากจะให้รัฐบาลช่วยส่งเสริมด้านการแข่งขันทางการค้าโดยเฉพาะเรื่องของการลดภาษีเนี่แหละและในอนาคตเขาก็มีแผนที่จะพัฒนาการตลาดเพื่อสร้างความรับรู้ให้มากยิ่งขึ้นด้วยสอดคล้องกับความเห็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสุรากลัน่นบ้านดอยแก่งต,ตาบลตาลชุมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ สมาชิกกลุ่มเนี่ยเขามองว่ากฎกระทรวงฉบับใหม่ก็มีข้อดีครับก็คือเรื่องของการลดขั้นตอนในการยืน่นขออนุญาตต่างๆแต่ยังไม่ช่วยส่งเสริมกลุ่มผู้ผลิตสุราชุมชนเท่าที่ควรเพราะปัจจุบันยังต้องเสียภาษีในหลายส่วนซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายสูงสําหรับคนทําสุราชุมชนครับผมเสียใจมากครับอยากให้ผ่า,านอยากให้ผ่า,านพเพราะว่าจะลดะความลําบากใจจาก ประชาชนคนทำเล่าเชียร์ขายทุกคนนะครับ,รบโดยความหวังมากเลยความหวังกับกฎหมายสบับนี้นะครับ ด้านผู้ผลิตสุราชุมชนในตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองแพร่ค่ะสมาชิกกลุ่มบอกว่าไม่ได้จับตาไปที่กฎกระทรวงใหม่แต่ยืนยันเรื่องปัญหาเดิมคือการเสียภาษีอากรสูงและการเสียภาษีอื่นที่เกี่ยวข้องทําให้ไม่สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ค่ะน<ป>ิมแปงอืม,มดแดวงหนึ่งขนาดเราสามชิ้นกนี่นะครั สี่สิบสองบาทกว่าต่อขวดนะครับติดไ้ขวดเดียวนะสีมันแป้งนี่มันแป้งราะอาสีแป้งราอสแตมแล้วอย่างเราเนี่ยต้นทุนขวดหนึ่งเนี่ยแป้งกว่ามันก็ได้แค่สักสิบบาทสิบบาทสิบกว่าบาท่